สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับบุ๋มบิ๋มอีกแล้วนะคะ ในไลฟ์สดวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ของ EVES มานำเสนอหลายตัวเลยนะคะ มาเริ่มกันที่เซตแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คนที่ผิวขาดน้ำอยากเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ส่วนครีมเจลตัวนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเหมือนกันค่ะ ก็จะลดพวกรอยสิวต่างๆนะคะ ใครที่ชอบแกะสิวนะคะ สามารถใช้ได้นะคะสำหรับใครที่รับเซตนี้นะคะ ทั้งหมดราคา 780 บาทค่ะ
บุ๋มบิ๋ม เก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ชมกันเข้ามานะคะ ทำให้มีกำลังใจเยอะขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ต่อไปเซตต่อไปนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ต้องไม่พลาดเซตนี้ค่ะ มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เริ่มจากตัวนี้ค่ะอะโลเวล่านะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ตัวนี้ใช้จริงนะคะเนี่ยดูนะคะ มันแทบจะไม่เหลืออยู่แล้วนะคะ แทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ย ใช้จริงถึงกล้ามาขายนะคะ ของดีนะคะ
CF ว่านหางจระเข้1หลอด
ค่ะ รับออเดอร์ค่ะสำหรับคุณแก้วนะคะ CF Aloe Vera มาแล้ว 1 หลอดนะคะสำหรับต่อไปค่ะ นี่เป็นไบโอไมล์นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าแข็งแรงนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆนะคะ ตัวนี้ก็คือแต้มสิวอีฟนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ ราคา 1,090 บาทนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือส่งฟรีด้วยค่ะทุกคน
CF เซ็ตสิว1เซตค่ะ
ค่ะ คุณมะปรางนะคะ CF เซตสิวมา 1 เซตนะคะ ขอบคุณสำหรับออเดอร์นะคะ คุณมะปราง ก็คือตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ คุณมะปรางรับเซตสิวไป 1 เซต เราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้เลยค่ะ
โทษนะคะแม่ค้าตาบอดแบบนี้ของที่สั่งจะครบไหมคะ เคยสั่งแล้วของก็ส่งครบนะคะ ส่งครบแน่นอนค่ะสั่งมาหลายรอบแล้ว
คือจริงๆการที่เรามองไม่เห็นหรือมีข้อจำกัดบางอย่างมันไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรไม่ได้เลยหรือจะทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เลยค่ะมันอยู่ที่เราว่าเราจะกล้าเปิดใจหรือเปล่าเราจะกล้าลองทำในสิ่งใหม่ๆหรือเปล่าไม่ใช่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยแล้วก็มาบอกว่าตัวเองทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหนูเริ่มจากการซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้เองค่ะพอใช้ไปใช้มาก็คือตัวเราเองรู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆแล้วก็คนรอบข้างก็ทักด้วยค่ะว่าผิวหน้าดีขึ้นนะไปทำอะไรมาดูดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะก็คือเศรษฐกิจแบบนี้การที่เรามีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งคือเป็นสิ่งที่ดีค่ะก็เลยทำให้เราเข้ามาลองทำตรงนี้หนูต้องขอขอบคุณแบรนด์ EVES มากเลยนะคะที่เปิดโอกาสให้หนูได้มาขายของออนไลน์โดยที่หนูไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ